สบายดีสวัสดี Good morning วันนี้เราก็มา ชม ริมโขง วันพุธวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาคมขึ้น สิบห้า ค่ำ ปีเถาะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาในขณะนี้ก็ หกนาฬิกากว่าๆเดินมาชมริมโขง ชม ตะวันกำลังขึ้น เดินออกมาใกล้จะถึงแล้ว โอ้ น้ำก็เป็นสองสี น้ำสองสีก็มี แน่นะ คือการเลี้ยงปลาในกระชัง ยามเช้าๆอากาศเย็นสบายเวลา หกนาฬิกาสามสิบเก้านาที ออกมาถ่ายรูปบรรยากาศยามเช้าๆ นี่คือด้านทิศเหนือ ถ้ามาทางตะวันออกก็เป็นด้านทิศตะวันออก คือด้านทิศใต้ ริมโขง ด้านทิศตะวันตก เข้าวัด ด้านทิศเหนือ การปลูกกล้วย วันนี้ไม่ได้ออกบิณฑบาต ไป สันข้าวบ้านโยม นี่คือถนน ไปนครพนม ถนนสายหลักสายเก่าสายแก่ สมัยยังไม่ตัดถนนสยางกูลด้านทิศใต้ไปท่าพนม พระอุโบสถ สร้างเมื่อพศสองพันห้า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็ วนมาด้านทิศเหนือ ที่พัก มี เรือ เรือพาย เรือแข่ง อันนั้นก็เป็นหอสัน ด้านนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์หลวงปู่บัวเตมิโย มีกุมาร สองตน พญานาคสองตน ด้าน ซ้ายมือก็เป็นวิหารหลวงพ่อองค์ตื้อ กำลังเตรียมงานเตรียมการ ด้านทิศใต้พระนั้นก็เป็น หลวงพ่อ พญาศรีโคตบอง สวยสวยสวย นี่ก็ พระอุปคุตพระสังกัจจายพระศรีวลี เตรียมงานเตรียมการวันนี้อาจทำให้ ญาติโยมกำลังมาจังหันวันนี้ บริเวณวัด ที่สิบห้าไร่ พระธาตุศิลามงคล อันนี้ก็เป็น สำนักงานก็ ที่ รถมาได้ปอหรือท่านได้มา สิไล่ตาจักหน่อยเด้อ รอบๆเลย โอ้ คุณนกคุณนก เน้นๆ ก็จะเป็น ศาลาอะไร กุฏิเจ้าอาวาสนี่ก็เป็น กุฏิบุรพาจารย์ สำนักงานเจ้าคณะตำบลโอ้มืด โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีสบายดี กูด บาย